กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมขอใส่เอฟเฟกต์สีเขียวละกัน ผมขอใส่เอฟเฟกต์นะครับ มา ผมขอ นี่ แก๊งชาเขียว โอ้โห เอาอีกไหม เอาอีกไหม ชาเขียว ชอบละสิ ตัดต่อเนี่ย ผมตัดต่อเองนะครับ ไม่ได้ให้ใครทำเองนะครับ <coughs> มายืนตรงนี้เลยแหละ มันไม่มีชาเขียวก็ไม่เป็นไรอ่ะ ผมมงเอาคืนก่อน เอาคืนก่อน นี่แหละของจริง เย้ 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 <coughs> นี่ นี่ไปเลย นะ เอาใหม่ ใหม่ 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 ชาเขียวใหม่ ใครจะตกใจก็ไม่ตกใจแล้ว คนนี้ง่วงนอน แล้วก็ชาเขียว